ช่วงเวลาสำคัญในตอนนี้ ร่างกายและแรงสั่นสะเทือนของพวกเราได้รับการชำระล้าง วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราก้าวไปสู่ระดับใหม่เสมอ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ได้สิ้นสุดในมิติที่5 เพราะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยอดเยี่ยม และเป็นนิรันดร์ แต่จากจุดนั้น เราจะไต่ระดับต่อไป จากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นการเดินทางที่สูงขึ้นไม่สิ้นสุด นี่คือธรรมชาติ และเป็นสิทธิโดยกำเนิดของพวกเราทุกคน ตอนนี้พวกเราต่างร่วมกันปรับจิตสำนึกให้เป็นไปตามแนวเดียวกัน ของจิตสำนึกสากล หรือจิตจักรวาล ที่เป็นจิตวิญญาณที่สูงขึ้นก่อน แล้วที่เหลือค่อยตามมา ให้เรารอด้วยความยินดี และขอบคุณสำหรับความประหลาดใจ ที่มาจากอาณาจักรต่างๆของจักรวาล โลกของเราได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ สำหรับการก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ในเวลานี้ จิตสำนึกร่วมกันที่สูงขึ้นของมนุษย์ทุกคนบนโลก ได้ขอโอกาสที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์โลก ไทม์ไลน์มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ได้รับการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาซึ่งการสร้างสรรค์ หรือเพื่อนำมาซึ่งยุคทองที่เรากำลังจะสร้างขึ้น ตอนนี้ไม่มีอะไรสามารถหยุดสิ่งนี้ได้ แม้แต่กองกำลังแห่งความมืด กองกำลังมืดก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อไป และนำมาซึ่งสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นผลงานของพวกเขา แต่มันไม่ใช่อย่างที่เป็น เพราะพวกเขาไม่ได้รับอนุญาต พระผู้สร้าง หรือแหล่งศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลนี้ ได้กำหนดไว้ว่าความมืดจะไม่ได้รับอนุญาต และบอกเสมอว่าการทดลองนี้สิ้นสุดลงแล้ว ถึงแม้ว่าเรายังคงเห็นเศษซากของความมืดเหล่านั้นบางส่วน ดำเนินต่อไปก็ตาม หรือตามสื่อที่คอยป้อนคำลวงให้เราหลงเชื่อ แต่พวกเขากำลังจางหายไป ในความไม่มีตัวตนของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ให้เราทุกคนไว้วางใจต่อไป วางใจในแผนการของพระผู้สร้าง แผนการของพระเจ้า ไว้วางใจในตัวของเราเอง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ เส้นทางการเดินทางที่ถูกต้อง เราทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเรา พลังที่มาจากดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลนี้ จากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราทุกคน มันคือตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เรารอคอย นักรบแสงทำงานมาเป็นเวลาหลายพันปี พวกเขาต่างทำงานนี้มานานหลายชั่วอายุคนแล้ว จนมาถึงจุดนี้ จุดในการแสดงออกของจักรวาล อย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่จักรวาลยังคงขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านทางนักรบแสงของเรา ผ่านพวกเราทุกคน พวกเราคือการขยายตัวนั้น และการขยายตัวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และย้ายจากประสบการณ์ และการแสดงออกในมิติที่3ไปสู่มิติที่4และเข้าสู่มิติที่5โดยสมบูรณ์นั่นเอง พวกเราบางคนอยู่ในมิติที่4และพวกเราบางคนอยู่ในมิติที่5ในขณะนี้ แต่เราไม่ได้อยู่ในมิติที่3อีกต่อไป เพราะมิติที่3ไม่ใช่ที่สำหรับพวกเรา มิติที่3มีไว้สำหรับผู้ที่ยังคงอดหลับอดนอนอยู่ หรือคนที่ยังไม่ตื่นขึ้น หรือผู้ที่ไม่ต้องการแสงสว่างต่อไป นั่นสำหรับพวกเขา และพวกเขาจะพบว่าการแสดงออกของมิติที่3ก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะพวกเราจำนวนมากขึ้นทั่วโลก อยู่ในขั้นตอนการตื่นขึ้นในขณะนี้ ในช่วงเวลานี้ และกิจกรรมกำลังจะมา เป็นอีเวนท์ที่จะเร่งเร้าโมเมนตัมที่ขยับเข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นเรื่อยๆ ให้เราไว้วางใจเชื่อมั่นในตัวตนของเรา วางใจในแผนสากล เป็นผู้เฝ้าดูต่อไป เป็นผู้ที่เฝ้ามองจากระยะไกล แต่เมื่อใดก็ตามที่ช่วงเวลานั้นได้เกิดขึ้น จำไว้ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นตื่นขึ้น และนำความจริงนั้นส่องแสงไปข้างหน้า และตอนนี้มีหลายคนที่กำลังเรียกร้องหาความจริงนั้น เพื่อเข้าถึงความสว่าง แม้แต่บางคนที่ยึดมั่นในความมืด แม้บางคนจะไปถึงความสว่างก็ตาม ตอนนี้ให้เราอยู่ในความสงบ ช่วยกันสร้างสรรค์ออกไป ส่งมอบความรักและความเป็นเอกภาพ ว่าเรายังคงเป็นนักรบแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เราเป็นอยู่นี้กันต่อไป ภายในความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นพระผู้สร้าง และความเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง